สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขอเริ่มที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ พิมพ์คมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะคะ ด้านหลังจะมีเป็นโรยเม็ดข้าวแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยพระสมเด็จสวยๆเลยนะคะ มีหลากหลายนะคะ ลองเลือกดู ชอบถูกใจองค์ไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังจะมีรอยโรยมวลสารนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ เด็กวัดเจดีย์มหาเศรษฐีพันล้านรวยรวยรวยนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ วัดสว่างทาสีจังหวัดร้อยเอ็ดปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ สยามินช้างสามเสียนนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ เหรียญเสมาเจริญพรบนหลวงปู่หงนะคะ ด้านหลังเป็นรูปพระพิฆเนศนะคะ ปีสองห้าห้าสามนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหล่อทรงเตารีดด้านหลังฉอชิงสองตัวนะคะ เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะ องค์นี้จะมีรอยคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้จะเป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังจะมีเป็นรอยกดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ด้านหลังจะมีเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรร่างหลวงพ่อคูณนะคะ ที่ระลึก ที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจงนอกในเมืองนครราชสีมานะคะ ปีสามหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะด้านหลังเป็นรูปตาลปัตรพัดยศนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะอายุแปดสิบเก้าปีรายการที่สิบรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จใส่กรอบสีทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้น่าจะเป็นกุบางขุนพรหมนะคะแบบนี้เลยสวยๆนะคะพิมพ์คมชัดนะคะแต่มีคราบกุนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะปิดตาจัมโบ้ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตไหมคะเหรียญวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระผงของขวัญนนะคะหลวงพ่อปากน้ำนะคะเนื้อผิวก็จะมีสีประมาณนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นพระยืนนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระหลวงพ่อปานขี่ปลานะคะมีคราบรักปิดทองนะคะด้านหลังจะมีรอยนูนฝังตะกรุดแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นรูปรอพิมพ์นิยมนะคะพิมพ์สวยๆหน้ายิ้มเลยนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเหรียญทรงเตารีดด้านหลังศูนย์ห้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เกศทะลุซุ้มเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวด มีรอยคราบรักปิดทองนะคะ เนื้อว่านรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยนะคะ เป็นเหรียญเสมาต่อโค้ดเสาด้านบนนะคะ มีเลขโค้ดกำกับด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะได้มาพร้อมตลับกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระรีรานะคะ นี่ อันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะ เขาใส่ไว้เก็บไว้แบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระรีราเม็ดขนุนนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นเหมือนหลังแบบนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นแหวนนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อรวยนะคะ ถ้าหนูใส่ในนิ้วชี้หนูใส่ได้อยู่นะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ แหวนหลวงพ่อรวยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้น้องก็ไม่ทราบที่นะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญมหาโชคนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้าด้านหลังมีรอยเหมือนนิ้วมือกดด้วยนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตามีคราบรักนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรร่างปี สองห้าห้าเจ็ด นะคะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ วัดบ้านไร่นครราชสีมาที่ระลึกครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ แพรพันด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อแพรมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่สาม รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระผงนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวสวยๆ ด้านหลังแตกรายงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระปิดตามีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้นี่เต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ พระปิดตารายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดทรงเตารีดด้านหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ